ก็สวัสดีครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่นะผมมีสาระดีๆอะไรเกี่ยวกับว่านจากข้อสงสัยของหลายๆคนนะที่โทรมาถามผมว่าทำไมว่านมีอาการอย่างนี้ ว่านเป็นอย่างนี้ทำไมไม่โตไม่สวยเหมือนของจ่าเลยที่ได้รับของทำยังไงนะครับผมจะมาทำ นะมาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าทำไมว่านถึงมีอาการลักษณะ เลื้อยยาวนะครับใบเลื้อยยาว นะแต่ไม่อวบนะครับใบเลื้อยยาวไม่อวบต้นเล็กนะครับนะสาเหตุหลักๆนะครับก็คือ แสงแดดไม่เพียงพอครับ นะหลักๆนะครับแสงแดดไม่เพียงพอนะครับว่านเนี่ยครับว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเดนซินเนี่ยครับ ต้องได้รับแดดแสงแดดนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นะจะเข้าร่มได้ก็คือตอนเย็นกลางคืนไม่มีไม่มีพระอาทิตย์ก็แค่นั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเปรียบเทียบไปดูว่านที่เจอนี่ก็เจอแสงนะครับอย่างที่เราเห็นนะนี่ก็เจอแสงนะครับ นะแต่เจอแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูอาการนะอาการของเขาผมจะตัดให้ดูเลย อ่าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่เดี๋ยวยังไม่ชัดอ่านี่ไม่เป็นไรครับยังไม่ชัด ผมจะไปดูเอาต้นใหญ่ให้เลยนะว่าที่มีอายุแล้วนะครับว่าที่มีอายุแล้วอาการเขา แสงเขาไม่พอนะครับเนี่ยผมจะตัดต้นใหญ่ให้เลย นี่เลยครับ ต้นนี้เลย นะครับ นอกจากผมปลูกอ่าปลูกกล้วยแซมไว้ครับแล้วก็เลยเหลือ นะครับ เดี๋ยวผมตัด นี่ไปเปรียบเทียบเลยครับ นะครับ ต้นใหญ่ครับ ใหญ่มาก แต่กาบเขาไม่กาบเขาไม่ใหญ่สังเกตไหมครับกาบเขาจะเรียวยาว อาการนี้ภาษาว่านเขาเรียกว่าว่านเลื้อยนะครับว่านเลื้อยเขาเลื้อยไปไหนเลื้อยไปหาแสงแดดนะครับเลื้อยไปหาแสงแดดที่หลายๆท่านที่เอาไปปลูกแล้วโทรมาปรึกษาผมว่าทำไม ว่านที่บ้านเนี่ยทำไมมันเล็กมันเลื้อยนี่คือธรรมชาติของเขาครับนี่ที่ว่านของผมนะที่ว่าได้ร่มจากดงกล้วยที่ผมปลูกแซมไว้นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นว่านเลื้อยไม่ตั้งต้นไม่สวยนะครับแต่แม้กาบเขาจะยาว นะครับกาบเขายาวแต่เขาไม่ใหญ่ยาวอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบนะครับนะครับไปเปรียบเทียบ นี่เลยครับมา ให้ดูว่านที่สมบูรณ์เลยของผมครับ เห็นไหมครับ ดูข้อแตกต่าง ว่านนี่คืออายุใกล้เคียงกันนะครับ แต่ดู ลักษณะใบได้เลยครับ นะ ใบเขาเนี่ยของ ของต้นนี้คือ นี่ครับ นี่กาบเป็นกิโลนะครับเนี่ย ครับนี่ครับนี่คือได้รับแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ปลูกกลางแจ้งครับ แต่กาบเขาจะใหญ่เพราะเขาไม่ต้องไปเลื้อย ไม่ต้องดิ้นรนนะเลื้อยหาแสงแดดนะครับเขาก็อยู่ที่ต้นเขาจะตั้งตรงๆขึ้นมานะครับ ดูเยอะอยู่อย่างต้นนี้นะครับต้นที่ผมตัดมาเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับใบเขาจะเรียวเห็นไหม เนี่ยครับใบจะเรียวยาว ตอนต้นเขาจะยาวก็จะงอนไปเรื่อยครับเนี่ยครับที่ผมตัดไปครึ่งนะครับเนี่ย ก็ยาวงอนไปเรื่อย นะเขาต้นเขาจะไม่ตั้งตรงเพราะอะไร เพราะเขาจะเลื้อยหาแสงแดดครับนี่คือสาเหตุหลักๆที่ว่านกาบไม่โตนะครับกาบไม่โตนะครับ ได้รับนะร่มเยอะเกินไปนะครับถ้าอยากจะให้ว่านของท่านเนี่ย นะกาบใหญ่เหมือนไร่จ่ารองนะครับนะให้สวยกาบใหญ่ มีพื้นที่ให้เขาคืออะไรกระถางต้องใหญ่ครับ นะกระถางต้องใหญ่ กระถางต้องไม่มีรูนะครับแล้วก็แสงแดดครับตั้งกลางแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่าเอาเข้าร่มครับแล้วว่านของท่านจะสวยมาไล่ผมเนี่ยนะครับ ก็ถ้าหลายๆท่านนะครับจะ มีอาการว่านอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นครับว่าต้นเลื้อยยาวไม่โตนะครับกาบเล็ก เรียวยาว นะครับไม่โตนะครับต้นเขาไม่ตั้งเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับอย่าเพิ่งทิ้ง นะครับเดี๋ยวว่าฟังจ่ารอแล้ว อย่าไปฟันทิ้งกันหมดถอนทิ้งไม่ใช่นะครับ แก้ไขได้ครับก็คือเราตัดเขานะครับลักษณะตัดก็คือตัดให้เป็นโคนลักษณะนี้ครับผมตัดไปแล้ว ตัดตัดตัดเขาอย่างนี้ไม่ต้องมีรากเลยครับนะครับ ตัดขึ้นมาก่อนแล้วก็ผึ่งแดดอ่อนๆนะครับ แดดอ่อนๆนะครับเนี่ยเพื่อที่แผลเขาที่เราตัดเนี่ยมันจะได้แห้งนะครับ หรือจะมีกาบที่เน่าอย่างเงี้ยถ้ากาบเน่าอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลนะครับเนี่ยตัดทิ้งเลย แล้วผึ่งไว้นะครับให้เขาแห้ง ถ้าไม่ใจถ้าไม่ใจร้อนครับทิ้งตากตาก แดดอ่อนๆนะครับแดดอ่อนหรือตากไว้ร่มนะครับตากไว้ร่ม ก็เมื่อว่านของท่านเป็นลักษณะแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับตัดอย่างที่ผมแนะนำไว้แล้วก็ไปวางไว้ในร่มนะครับในโรงรถหรือชายคาบ้านที่อย่าให้เขาโดนน้ำนะครับ ทิ้งไว้เลยถ้าไม่ใจร้อนหนึ่งเดือนครับทิ้งไปเลยทำลืมๆไปเลยครับไม่ตายครับแผลเขาจะแห้งหมด แล้วก็ดำลงดินนะครับ พอดำลงดินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนคลิปข้างต้นที่ผมได้บอกมาคลิปกันก่อนว่าเขาต้องลักษณะว่าเขาจะเป็นแบบไหน แล้วเมื่อไหร่เขาจะตั้งตัวก็ ไปดูคลิปรับชมคลิปเก่าๆที่ผมได้ทำไปข้างต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับก็จะมีสาระมาให้เรื่อยๆครับในคลิปต่อไปนะครับผมจะมา แนะนำนะครับในการ ดูแลว่านที่ตัดใหม่นะครับที่ตัดใหม่ว่าควรรดน้ำตอนไหนนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ